สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ซาช่า วันนี้เรามาที่โรงเรียนครับ มาเหมือนเดิมนะครับ ก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จเราก็ได้เดินทางมาที่โรงเรียนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีครับ แต่เสียงเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ คือเสียงมันแหบ เดี๋ยวขอไหว้พระพุทธรูปก่อนครับ สาธุ ก็ วันนี้นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปที่โรงเรียนบ้านบัววัดนะครับ ก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จเนาะก็กินกับพะโล้นั่นแหละครับ แล้วก็กินกับปิ้งหมูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีครับ เอานี้ครับ เดี๋ยวพาคุยเล่น นะครับ เราก็ตั้งใจที่จะเดินมาทำคลิปที่โรงเรียนนะครับ ก็ ยังไม่รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นอะไรนะ แต่ว่าตั้งใจที่จะมาจริงๆเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนั้นดีกว่าครับไปเชิญครับ ขออนุญาตหันกล้องไปฝั่งนู้นครับ รู้สึกว่าแดดก็เดิมครับ รู้สึกว่าแดดก็เดิม ไม่เหมือน วัน ไม่ใช่สิไม่ใช่วันสิไม่เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ที่ผมได้มาทำคลิปที่โรงเรียนบ้านบัววัด นะครับ ก็เสียง มันก็แบบเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ก็อาจเป็นไข้บ้างมีน้ำมูกบ้างนะครับ ก็ สาเหตุที่ผมคือผมไม่ได้ค่อยตากแดดอะไรเลย คือจะอาบน้ำนานไปหน่อยครับ อาบน้ำนานไปหน่อย ก็ถามว่ามันเกี่ยวกับการเป็นไข้ด้วยเหรือมันก็เกี่ยวครับ คือเราอาบนานไงเราควรอาบไม่พอเหมาะให้พอประมาณนะครับ ก็รู้สึกว่าแดดกว่าอาทิตย์ที่ผมได้มาทำคลิปนะครับ ดูดิแดดมาก ดีนะครับ ที่ผมกินข้าวตอนแรกว่าจะไม่กินแล้วจะมาทำคลิปเลยครับ ก็รู้สึกว่า กินดีกว่าครับ แล้วเราก็รับประทานอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มา เดี๋ยววันนี้จะเข้าสู่ เรื่องเลยดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องเล่านะครับ ตั้งแต่ เดี๋ยวเราจะไปเล่าคลิปตรงไหนดี ครับเดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องเล่าครับ เดี๋ยววันนี้จะเข้าสู่เรื่องเล่า ที่ทุกคนต้องแบบ ขนลุกแต่ว่ามันไม่ถึงกับขนลุกพอนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าครับ ถ้าเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมขออนุญาตมาหาที่เล่าดีกว่าครับ เอาตรงศาลานี้เลยครับ ที่เรามาครับศาลามวลชนครับ เรามาทำตรงนี้ดีกว่าครับ มาเล่าตรงนี้เลยครับศาลามวลชนครับเชิญครับ ผมขออนุญาตนะครับ ใครที่ไม่นี่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราครับ อาจจะเป็นคลิปที่ ไร้สาระก็จริงครับ ทุกบ้านทุกคนก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ ผมหนักกว่าเดิมนะครับ คือเกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ย น่าจะ4 ครั้งไม่ก็3ผมก็จำไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเคสที่โจรขึ้นบ้านนะครับ ก็เวลาเอาของไว้ ภายในบ้านเนี่ยก็จะปลอดภัยดีครับสำหรับคนที่เป็น บ้านที่แบบมีต้นทุนใต้ ข้างล่างเลยที่เราเห็นนะครับ แบบไม่ใช่บ้านปูนเราก็ต้องเก็บของให้มัน เรียบร้อยครับ ควรเก็บไว้ในบ้านครับ ไม่ใช่ควรเก็บเอาไว้แบบ นอกบ้านครับ มันอันตรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องเล่าครับ เรื่องโจรขึ้นบ้านครับ แล้วผมจะขอเข้าสู่กรณี ขอนั่ง เดี๋ยวจะเข้าสู่กรณีครั้งแรกชีวิตที่ผมได้เจอแบบตัวเป็นๆเลย ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอโจรขึ้นบ้านด้วยซ้ำไปครับ ก็ ตอนนั้นมันเป็น คดีเกี่ยวกับอะไรวะ ไม่รู้ครับ ตอนนั้น ครั้งแรกเลยนะ อันนี้เอาเป็นเคสที่ผมยังไม่เจอก่อนครั้งแรกได้ยินป้าบอกว่าบัตรประชาชนป้าหาย แต่ผมไม่เคยเห็นตัวจริงๆเลยตอนนั้นผมอยู่ประถม ชั้นปีที่5นะครับ ตอนนั้นยังไม่อยู่ม.ต้นม.ปลายครับ ก็ อยู่ประถมก็เรียน แต่ว่าก็ได้เห็นแบบ ครอบครัวผมพูดว่ามี อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านที่เราซื้อมาไว้ครับ มันหายไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ แต่มันเกิดขึ้นหลายครั้งในตอนนั้นก็ไปแจ้งความ แต่เคสครั้งแรกมันยังไม่ ที่ผมเล่าเนี่ยมันยังไม่สนุกพอ ผมขอเป็นเคสครั้งที่2ที่ผมเจอตัวเป็นๆเลยแล้วกันนะครับ ก็ ตอนนั้นน่ะ ผมมีพี่สาวอยู่กับน้องสาวอยู่2คน แล้วก็น้องชายอีก1คนก็รวมเป็น3แล้วแม่อีก4ยาย5ตอนนั้นป้ากับลุงผมไปไหนไม่รู้นะครับ ก็อาจจะไปทำธุรกิจ แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะ ผมอาบน้ำเสร็จคนแรกเลย ผมจะเป็นคนอาบน้ำเสร็จคนแรก ถามว่าอาบสุดท้ายก็มีบ้างครับ อาบสุดท้ายก็มีบ้าง แต่ว่าเป็นคนที่อาบเสร็จคือ หลังจากเลิกเรียนวันนี้ผมอาจจะมีเล่นบ้างนิดหน่อยบ้าง พอใกล้จะกินข้าวเสร็จผมก็จะไปอาบน้ำ บางครั้งกินก่อนก็ค่อยไปอาบน้ำก่อน แต่เคสกรณีนี้คือผมอาบเสร็จนะครับ แล้วตอนนั้นพี่กับน้องสาวขึ้นบ้านพอดี นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับ ตอนนั้นผมก็นั่งกินข้าวอยู่ครับ คือมันหิวผมก็กินแล้วครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินข้าวดึกมากตอนนั้นก็มันหิวนะครับ ผมก็จะชอบลงมากินข้าวตอนดึกๆครับ ก็มากินข้าวต้มนี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ มีแม่นั่งอยู่ตรงแคร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะโยนก้อนหินมาใส่แม่ผม แต่ทั้งที่ผมไม่ได้โยนด้วยซ้ำไปครับ ก็ ผมก็นั่งกินเฉยเลยครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็แม่ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปก็ไม่รู้เรื่องหาหิวอะไรครับก็มีคนหยิบก้อนหินมาแล้วก็วีใส่หัวแม่ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่วีเพราะว่าเวลาเราเอาสิ่งของอะไรหรือการทุบตีด่าพ่อด่าแม่เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่แบบโคตรโคตรผิดหวังมาก ครับคือแบบโคตรอุทามาก คือกรรมหนักนะครับ อย่าทำครับแต่ผมยังไม่ได้ทำแล้วแม่ผมก็บอกว่า ได้เอาอะไรอ่ะมาโยนใส่หัวแม่ไว้หรือเปล่าแล้วผมก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งที่ผมกินข้าวอยู่ คือมันมาตอนนั้นน่ะน่าจะหนึ่งรอบแต่ผมก็จำไม่ได้ครับน่าจะหนึ่งรอบแหละแล้วแม่ก็แบบได้ยินเสียงแบบคนเหยียบใบไม้ครับคือด้านหลังผมอ่ะบ้านผมมันจะเป็นใบไม้พูดแล้วขนลุกคือจะเป็นใบไม้ปุ๊บ แม่ผมก็แบบเห็นคนแล้วแม่ผมก็บอกว่ามีขโมยขึ้นบ้านแล้วผมก็ไม่เอะใจอะไรตอนนั้นผมกำลังจะพูดแบบเสียงดังพอดีไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ครับรู้สึกว่ามันน่าสนุกเกมขามดีแต่มันไม่ควรที่จะพูดเพราะว่าเราต้องเป็นคนที่แบบรู้ตัวตัวเองก่อนเราปลอดภัยไว้ก่อนแต่ผมยังรู้สึกสนุกสนานแต่ว่าผมไม่ได้อะไรผมก็เงียบๆไว้แม่ผมบอกว่าตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคือบ้านผมกับสวนผมเนี่ยเจ้าที่แรงมากไอ้ตรงแถวนั้นอ่ะคือแรงมากลบหลู่ไม่ได้เป็นอันขาดเลยแม้แต่นิดเดียว ห้ามลบหลู่นะครับไม่ได้เป็นอันขาดเลยแม้แต่นิดเดียว คือ บ้านผมมันไม่ได้มีกำแพงนะครับจะมีแค่อย่างน้อยนะครับหอพักที่อยู่หน้าบ้านผม แล้วก็ด้านหลังแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นร้านเนื้อย่างครับคือจะเป็นร้านเนื้อย่างแต่ก่อนเนี่ยผมไปกินประจำอร่อยมากครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าร้านเนื้อย่างไปไหนแล้ว แต่คือที่แน่ๆครับตอนนี้เขาปล่อยทุบทิ้งร้าง สูไปหมดแล้วครับ ก็ มันก็จะมีแต่ป่าครับก็ป่ารกนะครับอาจจะมีสัตว์มีพิษมีงูแต่ผมไม่รู้ว่าโจรเนี่ยมันกล้าเข้าไปได้ไงครับคือมืดมากแล้วไม่มีไฟด้วยคือมืดมากแล้วผมก็แบบพยายามจะแบบ ประคองยายไว้ครับเพราะว่าตอนนั้นยายผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ก็จะเอาอุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นจอบเป็นเสียมอาจจะไปตีกับโจรแล้วผมก็บอกว่าอย่าทำเถอะมันอันตรายคือ การบอกนี้ก็มัน ก็ใช่อยู่แต่ว่าเราสู้โจรไม่ได้คือโจรเขามีทักษะเก่งกว่าเราพอ ครับผมก็คิดว่าเอาอย่างนี้ เราวางแผนกันดีกว่าเราลองเดินเข้าไปใกล้ครับ เดินเข้าไปใกล้แล้วก็ ปิดไฟแล้วก็ดูแบบลางๆปรากฏว่าเป็นผู้ชายโคตรผอมเลยไม่ได้แข็งแรงผอมคือมาคนเดียวแล้วตอนนี้มันก็ปิดไฟแล้วผมก็เปิดมันก็ปิดคือต่างคนต่างโง่แล้วก็ปิดแล้วตอนนี้มันก็แบบ ปิดแล้วก็เปิดอ่ะคือผมเป็นคนปิดแล้วมันก็เปิดไฟโทรศัพท์เข้ามาแล้วไม่รู้จะมาทำอะไรแล้วผมก็ สิ่งไหนที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ก็คือก้อนหินอาจจะวีไม่โดนมันคือแบบผมวีให้รู้ว่า มันอยู่ตรงจุดไหนคือแบบสมมุติมันอยู่ตรงจุด ข้างๆผมตรงนี้ครับผมก็จะวีไปอยากรู้ว่าไอ้โจรที่มาขโมยของในบ้านของผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าไม่ทราบเลยว่ามันมาตรงไหนผมก็วีไปก่อนเกิดโดนมัน เราจะได้รู้ว่าเสียงของมันอยู่ตรงไหนคือเอาแบบสัญชาตญาณก่อนนะครับ ก็แบบวีไปนะครับ ปรากฏว่ามันอยู่อีกฟากนึงนะครับเราก็แบบ แม่ผมอาบน้ำเสร็จแต่ยังโชคดีครับที่น้องผมอาบน้ำเสร็จเหลือแม่ผมคนเดียวผมก็แบบอยู่ด้านล่างครับรอดูข่าวว่าอาการเนี่ยของบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงพออาบเสร็จก็รีบขึ้นบ้านเลยครับคือตอนนั้นกลัวมาก ครับกลัวมากผมแบบ คือแบบขนลุกมากเลยก็ตอนนั้นกลัวมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่ถูกแต่ทุกคนในบ้าน ที่โชคดีครับไม่เป็นอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือตื่นเช้าเนี่ยไม้ถูพื้นหักแล้วก็มีรอยเท้า นะครับที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับมันคือ เกิดนานแล้วแหละเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเกิดนานแล้วก็เกิดเมื่อคืนแล้วก็ ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรแล้วตอนนั้นป้าผมก็จะแบบ ไปถ่ายหลักฐานรอยเท้าว่าเป็นรอยเท้าใครนะครับคือเวลาเรา เจอโจรขึ้นบ้านเนี่ยเราก็ต้องแบบสมมุติเขาวางรอยเท้าหรือว่าสิ่งของอะไรก็ตามครับเราต้องถ่ายไว้ครับเพราะว่าเป็นหลักฐานเพื่อว่าเราเนี่ยจะได้เอาไปแจ้งความแต่ตอนนั้นยายผมมาเหยียบรอยเท้าเต็มๆเลยครับไม่ได้ถ่ายแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับก็มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปนานแล้วแหละเราก็ต้องควรระมัดระวังเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องควรระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีครับอย่าให้ เรื่องแบบ อะไรเนี่ยมาใส่ร้ายเรื่องเราหรือว่าเกิดความเรื่องเราเนี่ยเราต้องควรแบบคุ้มตัวเองไว้ก่อนนะครับ ก็มันก็จบเพียงเท่านี้ครับคือตอนนั้นแล้วผมก็แบบได้ถ่าย TikTok ลงครับก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ปัญญาอ่อนมากตอนนั้นคือแบบโจรขึ้นบ้านแล้วปัญญาอ่อนมากแล้วก็แบบถ่ายก็ไม่รู้เรื่องอะไรคือตอนนั้นแบบมันเกิดเหตุการณ์จริงๆครับผมเชื่อว่าหลายคนครับต้องเจอเหตุการณ์โจรขึ้นบ้านแต่ใครไม่เจอก็โชคดีครับ สำหรับคนที่บ้านแบบมีกำแพงนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยดีนะครับสำหรับคนที่แบบบ้านเป็นต้นถุนหรือว่าเป็น เสานะครับ อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยก็เป็นเสาเป็นต้นทุนด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นปูนหรือแต่ก่อนเนี่ยมีกำแพงอยู่ครับแต่ว่ามันพังไปแล้วครับกำแพงไม่ใช่กำแพงแบบนั้นนะเป็นกำแพงแบบ เหมือนภาษาอีสานที่เราเห็นก็ถ้าพูดเป็นจริงๆนะก็ รั้วบ้านนะครับหรือมีหนามมาปักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นกำแพงแต่ ตอนมันตอนนั้นไงสมัยนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกในนี้มันเปลี่ยนแปลงกันไปหมดแล้วครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรไม่แน่นะครับอาจจะมีเราก็ต้อง ระมัดระวังตัวครับแต่ตอนนั้นผมแบบ ควบคุมตัวเองไว้ก่อนครับรู้สึกแบบปลอดภัยไว้ก่อนแต่ยังโชคดีที่ทุกคนในบ้านเนี่ยไม่เป็นอะไรครับแต่ผมก็รู้สึก เราปลอดภัยแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งของเราไม่รู้ว่าจะหายไปหรือเปล่าแต่เราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆป้าผมเนี่ยจะมาถ่ายหลักฐานรอยเท้าที่โจรเข้าบ้านผมเนี่ยแต่ก็ยายผมเนี่ยก็อันนี้ไม่ได้อันนี้ผมก็ต้องขอโทษนะอาจจะอันนี้ไปหน่อยนะครับก็ คือ มาเหยียบรอยเท้านะครับก็ เต็มๆก็ไม่ได้ถ่ายหลักฐาน รู้ไหมทำไมเราต้องถ่ายหลักฐานเพื่อที่จะได้แจ้งว่า เพื่อที่ได้แจ้งว่ามีคนบุกรุกเข้าบ้านครับเราก็ต้องแบบมีหลักฐานอะไรคุ้มกันไว้ก่อนครับเราก็ต้องรู้สึกปลอดภัยไว้ก่อนครับ ครั้งนี้ก็จบแล้วนะครับเคสนี้แต่นอกนั้นผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเคสแรกเคสที่บัตรประชาชนหายเนี่ยผมยังไม่รู้แต่ว่า บัตรประชาชนหายอย่างเดียวแต่ว่าเคสที่สองเนี่ยที่ผมเจอเต็มๆเนี่ยคือน่ากลัวกว่าเคสแรกแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเคสแรกเนี่ยมันหนักไหมครับแต่ก็ ผมก็แบบรู้เหตุการณ์แค่เคสสองอ่ะก็ไม่ได้อะไรนะครับ เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวพาเดินดูโรงเรียนเลยดีกว่ามาที่นี่ก็มีแต่เดินดูเขาไม่รู้ว่าจะไปทำคลิปอะไรแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้พูดกันจริงๆเนาะว่าเราไปทำคลิปที่101นะครับก็ได้ไปจริงๆนะครับแต่ก็ ว่าจะถ่ายต้นยางที่เราปลูกไว้นะครับแต่รู้สึกว่าน้องมันมาด้วยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรก็ รู้สึกอุ่นใจอยากมีคนคุยนะครับตอนนี้น้องมันกลับไปบ้านของมันครับเดี๋ยวมันจะมา วันพรุ่งนี้ครับน่าจะตอนเย็นนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้กินอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรู้สึกแล้วหันกล้องไปทางนู้นดีกว่าครับ ก็แบบบ้านใครที่แบบรู้สึกแบบ อย่างอันนี้ไม่ดีก็แบบรู้สึกแบบ เก็บของอะไรให้มันเรียบร้อยสมมุติแบบบ้านที่แบบ อาจจะ ยังมีแบบขาดอะไรเต็มๆก็มาแบบมาทำเพิ่มได้ครับเพราะว่าป้องกันอันตรายนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่เคย มีโจร ขึ้นบ้านนะครับแต่บางคนก็ไม่มีบางคนก็มีครับแต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนเลยบ้า <laughs> เลยบ้า <laughs> ขอโทษครับเลยว่านะครับ ใครที่แบบบ้านแบบ ยังไม่มีอะไรที่แบบซ้ำๆเติมเอามาเพิ่มนะครับเพราะว่าป้องกันไว้ก่อน หรือทางที่ดีของมีค่าให้มันออกมาจากบ้านครับเก็บไว้ในบ้านนี้ผมเล่าเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้บอก ครับโทรศัพท์ก็มีของมีค่าครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมีค่าครับที่เราซื้อมาของที่เราอยากได้เป็นของมีค่าหมดครับ เราต้องเก็บไว้ในบ้านหรือ เอาไว้ที่ไหนสักแห่งครับหรือว่าซื้อตู้เก็บของที่มันล็อกได้ครับมาล็อกไว้ครับ แต่ผมไม่รู้ราคามันเท่าไหร่ครับ เราก็เก็บไว้ครับ รู้สึกว่าอยู่ตรงสนามฟุตบอลนี่เย็นมากครับ เย็นมากโอ้โหโอลานมาก โอเคครับ เย็นเย็นจริงๆครับ อันนี้ผมจะเล่าไปสู่เรื่อง กรณีโจรขึ้นบ้านนะครับ ก็ได้เล่าไปเมื่อกี้ ผมว่าหลายคนแม่งก็ต้องเจอแต่เรื่องผีวิญญาณผมไม่เคยเจอแต่เคยเห็นเขาเล่าสืบขานกันมาครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้าครับแต่คลิปนี้ผมขอเล่า เคสโจรขึ้นบ้านก่อนผมก็ขอจบคลิป ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เดี๋ยวขอถ่ายบรรยากาศครับเดี๋ยวพาเดินดู โรงเรียนเลยดีกว่าครับ แต่ผมก็อยากเดินเข้าไปด้านในนะแต่ว่ารู้สึกว่าผมต้องให้เกียรติโรงเรียนครับแต่ว่าถามว่าเดินได้ไหมเดินได้ครับแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เดี๋ยวผมจะอยู่แค่บริเวณนี้ก็พอครับ อันนี้ก็เป็นอาคารนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นอาคารไหนมี Wi-Fi นะครับ เป็นโรงเรียนบ้านนะครับโรงเรียน อีกชื่อนึงว่าหรือเรียกว่าโรงเรียนเขตของชุมชนนะครับ น้องผมเคยเรียนที่นี่2 คนครับแต่ว่าไปเรียนในเมืองแล้วครับก็ จบการศึกษาที่ตรงนี้ครับที่โรงเรียนบัววัดนะครับแล้วก็ไปเรียนต่อพุทธเมตตา แล้วก็ไปต่ออยู่วัดศรีครับเป็นโรงเรียน วัดนะครับพุทธเมตตาเป็นโรงเรียนวัดแล้วก็วัดศรีก็เป็นโรงเรียนวัดคือถ้าจะเรียกว่าศรีก็ศรีครับแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนวัดมันอยู่ในวัดเลยครับ แล้วผมก็ไปรับน้องทุกวันนะครับแต่ตอนนี้น้องมันกลับ ไปวารินนะครับเห็นมันงอแงเมื่อวานครับแต่ไม่รู้อะไรก็ภาษาเด็กครับผมก็เคยเป็นนะครับผมก็เคยเป็น แล้วโตมามันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เราได้เจอมาเนี่ยเราอะไรไปบ้างนะครับเราอาจจะได้เล่าสืบต่อกันไปเหมือนอย่างเช่นผมเนี่ย มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เดี๋ยว เหตุการณ์เราประสบการณ์ที่เราเจอมาครับไม่ว่าเราจะพูดให้ใครฟังก็ตามครับเราเจอมาหมด ครับ ข้างๆเป็นเซเว่นนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าอยากไปซื้อของแต่ว่าไม่มีเงินสักบาทเลยแม้แต่อย่างน้อยครับอย่างเดียว ก็ไม่ได้ไปสวนกับลุงนะครับว่าวันนี้ครับก็ อยากอยู่บ้านถือว่าไม่ได้ขี้เกียจอะไรหรอกครับคือทางเรียนของผมเนี่ยมีกิจกรรมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าค่ายอะไรต่างๆนานามากมายแล้ววันพรุ่งนี้นะครับผมก็ต้องไป ราชภัฏในเมืองครับเพราะไปทำกิจกรรม กับโรงเรียน ก็ที่ผมไม่ได้ไปสวนก็เพราะเหตุก็สิ่งนี้แหละครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งครับที่จะได้ไปสวนแต่ว่าอีกอาทิตย์ที่จะผ่านมานี้ผมก็ต้องไปเข้าค่ายที่โรงเรียน แล้วก็ปิดเทอมเนี่ยผมก็ต้องไป วิงเวอร์อะไรสักอย่างครับ เพราะว่าในสายชั้นของผมเนี่ยม.4 เนี่ยหรือม.5 ม.6 เนี่ยกิจกรรมจะเยอะครับ มันจะไม่เหมือนตอนประถมเลยแม้แต่อย่างน้อยครับ โอ้ครับรถ10 ล้อครับ สาเหตุที่ผมได้มา ที่โรงเรียนเนี่ยก็อยากมาทำคลิปไว้เป็นคลิปหนึ่งครับเพื่อสะสมคลิปไป และหลังจากนั้น คือผมก็ ต้องพักชั่วคราวก่อนครับว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรคือคิดไม่ออกจริงๆครับก็สาเหตุที่ไม่ได้ไปสวนก็อาจมีกิจกรรมครับเอาไว้ในหน้าครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ขอฝาก คลิปนะครับที่ผมได้บอกกล่าวว่าทำไมไม่ได้ไปสวนกับลุงนะครับก็ มันมีกิจกรรมพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปมหาลัยราชภัฏอีกแต่ว่าครอบครัวผมก็รู้แล้วเอาไว้เป็นคลิปหน้าครับเราจะได้ไปทำคลิปที่สวนตรงนู้นกันครับตอนแรกว่าก็จะไปแหละ แต่ว่าผมก็จะไปบ้านยายของผมอยู่หน้าห้วยแคนนะครับแต่ว่า คือไม่รู้มันจะตื่นทันไหมแต่ต้องไปคุยกับคนที่มารับครับกับลุงผมนะครับก็ คือมันมีกิจกรรมว่าถ้าไม่ไปมันจะไม่ผ่านเลยครับคือ RV นี่คิดมากครับโรงเรียนผม เอาเลยครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับกราบสวัสดีครับต้องขอฝากด้วยครับสิ่งของในที่อยู่ในบ้านเราควรเก็บไว้ให้เรียบร้อยครับ ก็ ขอฝากครับคือ support ตัวเองให้เรียบร้อยครับ จบครับ